เป็นอย่างนั้นเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังมาพบกับพ่อครัว แม่ครัวทั้งหลายคนที่กำลังจะปรุงแล้วออกไปให้กับคนมากมายกิน เห็นสิ่งที่เราทำใกล้เคียงกับอาหารไหมครับ เห็นสิ่งที่เขาปรุงขายกันนะครับไม่ว่าจะเชิงกายภาพนะ แล้วก็เชิงข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆแล้วเห็นสภาพสังคมไหมครับ ถามจริงๆเราเห็นความเกี่ยวเนื่องกันไหมครับ วันนี้นะฟังพี่ คุยไปเพลินๆนะครับอาจจะจบออกไปแล้วไม่เหลืออะไรก็ก็ได้นะวันนี้ไม่มีอะไรให้จดไม่มีอะไรให้เลยแค่ชวนคิดตามอยู่อย่างเดียว คำถามแรกนะครับเราคิดว่านะครับ สิ่งที่ผู้ผลิตต่างๆไม่ว่าผู้ผลิตสื่อผู้ผลิตอาหารนะ นะครับทำกับสิ่งที่สังคมเป็นเนี่ย มันมีความเกี่ยวพันกันไหมครับ เราพอเห็นความเกี่ยวเนื่องกันไหมครับ พอเห็นอยู่นะ ในชีวิตใกล้ๆตัวเราเราเห็นอะไรบ้างไหมครับเราลองตกผลึกดูนะ เอาแบบใกล้ๆตัวเลยเราเห็นคนใกล้ตัวเราบริโภคอะไร แล้วมีผลยังไงเราเห็นอยู่เนาะ นะครับ มันถึงมันถึงยังดูยังเข้าท่าอยู่ก็บอกว่ามันมีตัวตั้งต้นที่เรียกว่าความไม่รู้นะครับหลังจากนั้นถูกกระตุ้นโดยสิ่งที่เรียกว่าความกลัวแล้วมันก็กลั่นตัวออกมาเป็นความโกรธ แล้วพอเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ไหมครับ แบบนี้แหละครับบางทีเองเนี่ย ความไม่รู้ก็มีอยู่ตามปกติแหละเพราะถ้าเขารู้หมดเขาก็นิพพานเป็นพระอรหันต์กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นสังคมเรามีความไม่รู้อยู่ไม่มากก็น้อยคำถามตอนนี้ก็คือว่าเรากระตุ้นกันอยู่ด้วยอะไรบางทีกลัวไม่สวยกลัวไม่หล่อกลัวไม่เด่นกลัวไม่ดังกลัวกลัวยาก กลัวไม่ดีเท่านะมันมีความกลัวอยู่หลายประเภทพอล้นกันออกไปก็กลายเป็นความเกลียดตัวเองความเกลียดคนอื่น นะครับมันมันมันมีมันมีเรื่องง่ายๆอยู่ประมาณอย่างนั้นเองนะครับถ้าเราลองดูแบบนี้นะครับคนที่กำลังจะผลิตข่าวดี เรื่องเชิงบวกทั้งหลายกับคนที่ ยังไม่ได้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะในสัดส่วนมันเป็นยังไงครับ ได้ไหมครับ คนที่นั่งอยู่ในห้องเนี่ย เป็นสัดส่วนเท่าไหร่กับสื่อต่างๆที่กำลังทำงานอยู่ด้วยเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าถามคำถามมันอาจจะดูดุนะครับเราคิดว่าสื่อ ส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ที่เราเห็นกันนะครับมีความรับผิดชอบมากแค่ไหนเลย เราเราเรากล้าฟันธงอย่างนั้นไหมครับ นะ คิดเองเล่นๆครับว่าอันนึงนั้นมันเป็นเปลือก ไหลเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นแก่น นะครับมันเหมือนตาต้นไม้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่บอกกันตรงๆคุณค่ามันดำรงอยู่ไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มีเปลือก นะครับ และเปลือกที่เจาะเข้าไปแล้วกลวงเนี่ยมันก็เป็นไม้ตายยืนต้น นะครับเพราะฉะนั้นเองแล้วอย่าดูถูกเปลือก นะครับแต่มันต้องดีเนื้อไม้ก็ต้องดีเปลือกก็ต้องสวยต้องมีดอกมีผลมีใบสวยๆสักนิดหนึ่งให้มันน่าทาน เพราะฉะนั้นเองแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาที่เป็นนักกลยุทธ์แล้วดูงานอะไรต่างๆเราจะดูว่า มันน่าดูไหมเพราะเวลาที่มันไม่น่าดูมันจะอยู่ช่องห้าสิบครับ นะครับถ้ามันดูแล้วมันไม่อร่อยมันจะตกถัง นะครับ รสชาติมันไม่ดีนะครับในที่สุดก็จะเป็นแบรนด์ที่เสีย หรือถ้าทานไปเรื่อยๆและท้องเสียไปเรื่อยๆคุณค่าอาหาร ถ้าคนไม่รู้เขาก็ทานไป เพราะเขาเสพติดแล้วมีความโกรธ เสพติดอารมณ์เสพติดความรู้สึกสุขๆเสพติดความรู้สึก ผีตลกอะไรอย่างเงี้ยนะ คำถามก็คือว่าคุณค่าแบบที่สังคมสร้างมันใช่เป็นคุณค่าที่เราอยากคล้อยตามไหม นะครับ เราอยากแนะนำคุณค่าอะไร นะครับหาคุณค่าให้เจอ นะครับแต่ คราวนี้เองเนี่ยเป็นชาร์ตที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่าจานหนึ่งเนี่ย มันจะไปถึงท้องคนได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีความน่ารับทานอยู่ นะครับคุณค่ามันถึงถูกส่งถึงอย่าคิดคุณค่าแล้วก็คิดไม่จบนะครับ ตรวจสอบเองว่าสารรูปของของของสิ่งที่เราทำมันพร้อมอยู่แล้วไหม นะครับ ชอบจังเลยเวลาที่เขาบอกพวกพวกเราเขียนว่าไม่เห็นมีคุณค่าอะไรเลยคำถาม เขามีคุณค่าอะไรบางอย่างเสมอเชื่อไหมแต่มันคุณค่าประเภทไหนเองเรามักจะใช้คำว่าคุณค่าในเชิงบวกใช่ไหม แต่คำว่า บางทีคุณค่ามันก็มีคุณค่าบางประเภทแปลกๆเหมือนกันนะไม่อย่างนั้นคนคงไม่ชอบหรอกบางทีมันก็เติมเต็มความอยากรู้อยากเห็น นะครับพูดกันตรงๆนะไม่มีอะไรหรอกที่แย่ เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับในสมัยพุทธกาลนะคือใครเคยได้ยินชื่อ เอ่อเป็นคุณหมอนะ ชีวโกมารภัจเคยได้ยินไหมฮะ นะครับท่านเป็นประมาณแบบว่า แพทย์ประจำตัวของของพระพุทธเจ้าใช่ไหม นะฮะเคยได้จำแบบว่าจุดพีคๆเก๋ๆตอนที่ท่านไปเรียนเรื่องเรื่องเรื่องยารักษาโรคอะไรต่างๆไหมฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันมันมีจุดเก๋ๆอยู่ตรงนี้ครับเวลาที่เราไปเรียนเรื่องสมุนไพรหรืออะไรเงี้ยนะครับ เขาก็บอกกันบอกว่าเอาละถึงคิวกำลังจะจบแล้วจะได้รับปริญญาจบแล้วว่าถือถือว่าเป็นผู้รู้จริงเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร อาจารย์ของ คุณหมอชีวกโกมารภัจเนี่ยก็บอกว่า เธอจงใช้เวลาเจ็ดวัน เข้าไปในสวนนะครับแล้วหยิบของที่ไม่มีประโยชน์ออกมาสินะครับ ผ่านไปเจ็ดวันนะครับ คุณหมอชีวกโกมารภัจเนี่ยกลับมาด้วยมือเปล่า แล้วบอกว่าท่านอาจารย์ครับผมไม่เห็นสักอย่างเลยที่มันไม่มีประโยชน์ แน่ใจเหรอครับว่าสมุนสมุนไพรทุกอย่างไม่เป็นเอ่อเป็นประโยชน์หมด บางอย่างกินก็ตายถูกไหมที่เราได้ยินกันมันก็เหมือนกับคุณค่าของสื่อต่างๆแหละ จริงๆนะของน่าเกลียดน่าเกลียดเนี่ย บางทีดูไว้เนี่ยอย่างคนปฏิบัติธรรมเองไปดูศพ เพื่อให้ปล่อยวางจากความสวยถูกไหมฮะแต่บางคนดูเขาใช้กันไม่เป็น บางทีอย่างลีน่าจังอย่างเงี้ยนะครับขอ ไม่ควรระบุแบรนด์ บ่อยเกินไปของบางทีเองแล้วตัวเองเป็นคนไม่ดูสื่อมาประมาณห้าปีนะฮะไม่ดูทีวีก็มีของแบบนี้ทำให้เรา ทำให้เราหายอยากไปเลย เขาก็มีความหมายอยู่คือดูทีเดียวเลิกเลย คือเปิดไปเออไปทำอย่างอื่นดีกว่า เขาเตือนให้เราเห็นคุณค่าของเวลามันมีคุณค่าอยู่ อาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่สังคมต้องการนะ เข้าใจไหมครับวันนี้พวกเราไม่มีพันธนาการ ในการที่จะต้องกล่าวคำนั้นสามครั้ง ยกผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้กี่หนและชูป้ายแม้กระทั่งป้ายสสส เพราะฉะนั้นแล้วเองแล้วอิสระเหล่านี้เนี่ยเราควรใช้สิทธิ์เหล่านี้อย่างเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องเป็นนักจับโภชนาการที่ดีตรงนี้เองเราต้องถึงชอบคำว่าโภชนากรมากๆเราดูแล้วเราต้องหยิบอย่างมีศิลปะนะนะครับ เป้าหมายของการจับคุณค่าก็คือว่าเราต้องทำให้สรรพคุณของข่าว ไม่ได้เรียกว่าตัวข่าวเลยนะไม่งั้นมันจะเป็นการพูดตรงๆสามัคคีสามัคคีเขาก็หมั่นไส้เราเขาจะตีเรามาพูดทำไมสามัคคีใช่ไหมฮะเขาก็ตีเราก่อนใครเลยใช่ไหม เราต้องทำให้สรรพคุณของข่าวเนี่ย ตรงกับอาการของสังคม เพราะฉะนั้นเราดูเถอะ นะครับสังคม ประเทศมันแสดงอาการอยู่ตลอดเวลา อันนี้แหละ หัวใจของกลยุทธ์ที่เราอยากจะเล่านะครับแล้วเราลองดูซิเราเรามีเนี่ย เรามีเรามีของแบบนี้อยู่อ่ะโดยเฉพาะวันนี้เราเป็นตัวแทนมาจากหลายๆที่ ในประเทศ บางทีของที่กรุงเทพไม่มีแต่บ้านเรามันมีทีเด็ดอยู่ นะครับเอามาอวด ให้คนทั้งประเทศเห็น นะครับคุณงามความดีต่างๆผมชอบอ่านหนังสือที่เป็นข่าวเล็กๆอย่างเช่นบางทีพลังงานมีปัญหานะมีหนังสือเล่มนึงชื่อ จอมพลังหรืออะไรเงี้ยเป็นโรงเรียนนะเล็กๆตามมุมต่างๆแล้วมีเทคนิคในการแก้สารพัดปัญหาตั้งแต่ กลางวันไม่มีอาหารพอนะครับแล้วบวกกับเรื่องพลังงานด้วย ว่ามันรวม case study ออกมาประมาณ แปดเก้า โรงเรียน รวมโดยหนังสือวารสารค่ายหนึ่งชื่อพลังบวกงาน มันสนุกจริงๆแต่ของเหล่านี้บางทีแล้วยังไม่ใช่รสนิยมสังคมส่วนใหญ่ แต่รอให้เป็นรสนิยมสังคมส่วนใหญ่แล้วเราค่อยจัดเสนอ วันนั้นเราจะไม่มีสังคมอะไรเห็นไหม เพราะฉะนั้นแต่ของที่เรากำลังจะทำเนี่ยอินดี้อินดี้เนาะ ก็เราต้องอินดี้แล้วให้มันฮิตนะนะครับ เราต้องดูว่าอาการของสังคมตอนนี้คืออะไร นะครับ ค่อยๆทำให้สังคมหายโกรธหายโลภหายหลง นะครับเพราะทำไมเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนี่ วันนี้เวลาที่เราพูดถึงคุณค่าเป็นหลัก ไม่ต้องห่วงหรอก นะครับ อยากจะเล่าคำถามที่ถามพี่ไปคำหนึ่ง ว่าเวลาที่เราทำเพื่อคนอื่นแล้วเราจะอยู่รอดเหรอ นะครับเมื่อก่อนผมเป็นนักกลยุทธ์ที่ทำงานแบรนด์ท็อปฮิตทั้งหลายอะจนกระทั่งได้รางวัลทั่วโลกเพียงพอละ แล้วก็เลิกนะครับเพราะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราเราดีขึ้นเลย นะครับ วันหนึ่งได้ไปแวะไปเยี่ยมอาจารย์ละพีสาคริกนะครับ แล้วเราก็คิดอยู่ตลอดเวลาบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่เกิดเนี่ยนะถ้าเราไม่มีรางวัลค้ำคออยู่นะหรือแบบนี่คือตู้รางวัล หรือต้องมีชื่อสถาบันอะไรใดๆมาค้ำอยู่ว่า เอ่อเป็นจิตตันทเสถียรนะสถาบันนู้นนี่นั่นเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหม นะครับ ก็เดชะบุญวันหนึ่งไปไปไปเยี่ยมคุณพ่อที่บ้านก็จะไปเยี่ยมคุณพ่ออยู่เรื่อยๆวันนั้นคุณพ่อเพิ่งผ่าตัดมาผ่าตัดต้อนะครับ แล้วพ่อก็เล่าบอกว่า เออเนี่ยเพิ่งไปผ่าตัดตามากำลังจะหายแล้ว แล้วก็บอกว่าโกรู้ไหมพ่อไม่มีตังค่าผ่าตัด มีคนจ่ายให้ แล้วก็ถามว่า เราก็นั่งฟังอยู่วันนั้นนั่งฟังอยู่แล้วบอกมันต้องสองสามหมื่นเนี่ยเราก็คิดอยู่นะถ้าเป็นพ่อเราเราก็พร้อมจ่ายอยู่นะ แต่มันเป็นอะไรมากเลยเหรอ กับการเห็นของคนคนหนึ่งเนี่ย แล้ว พี่ก็ถามบอกพ่อครับ ทำไมพ่อต้องให้คนอื่น จ่ายล่ะครับ พ่อก็บอกว่าพ่อไม่มีตังค์พ่อไม่มีเงินเก็บเลยหรอก แล้วบอกแล้วพ่อไม่กลัวเหรอครับวันที่พ่อป่วยแล้วพ่อไม่มีเงินเก็บเลย บอกนี่มันตาของพ่อก็จริง นะครับ แต่มันเป็นตาของสังคม ถ้าวันไหน ตาของพ่อยังมีคุณค่าอยู่สังคมจะดูแลให้ตาพ่อเห็น แต่ถ้าวันไหน นะครับ ตาพ่อมีปัญหาและสังคมไม่ได้ดูแลนี่ก็เป็นเครื่องบอกว่าตาพ่อหมดหน้าที่แล้ว ผมคิดว่ามันตอบอะไรผมอยู่ แล้วมันทำให้เราเลิกคิดถึงตัวเองไปเลยตั้งแต่วันนั้น นั่นหมายความว่าก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเราต้องการอะไร ที่มาก็เพราะว่ามีคนอยากให้มา เท่านั้นเองเมื่อวันหนึ่ง ไม่มีคน จะเป็นประโยชน์กับใครแล้วเราก็แขวนนวม เท่านั้นเองนะครับ พอเห็นใช่ไหมครับว่า วันหนึ่ง ถ้าเราเป็นที่ต้องการเราจะทำสุดกำลังนะครับแต่เมื่อเราหมดหน้าที่แล้ว เราก็จะแขวนปากกา ตัวเองก็เขียนอยู่นะแล้วก็เลิก มันกี่โมงแล้วอะ ห้าห้าโมงใช่ไหม
จะ ลองฟังดูแล้ว เมื่อเราถูก จำกัด วิธีการนำเสนอแบบนี้ครับพี่โกมีคำแนะนำยังไงบ้างครับในการที่เราจะแบบเอาวิธีคิดแบบเราหรือคุณภาพคุณค่าที่แบบเราอยากนำเสนอไปเนี่ยแต่โดนจำกัดอยู่เนี่ยเรามีวิธีจะแบบพลิกแพลงมันยังไงบ้างมีคำแนะนำไหมครับ
พี่ยินดีเล่าถ้าเราปิดวิดีโอนะ off record นะยินดีเล่าถ้าเราปิดวิดีโอโอเค ยากเกินไป ผู้พูดก็ฉลาดเท่าเดิมผู้ฟังก็ฉลาดเท่าเดิมมาทำไมอ่ะ เราต้องทำให้มันกลืนได้ทานได้เคี้ยวได้ย่อยได้อันนี้เหมือนกัน ทำหน้าที่นักสื่อสารเหมือนกันปรุงขนาดพอดีคำตัวหนังสือน้อยๆ ครับอร่อยชัวร์
อาจารย์คะ อาจารย์คะ ขอทราบว่า วิเคราะห์วิจารณ์ยังไง
เอาคำเดียวไหม น่าสนใจ เป็นคำสุภาพมากเลยนะ กำลังจะบอกว่ามันมีผู้รับสื่ออยู่สองประเภทถ้าเราดูกันอย่างนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ย มีสื่ออยู่สองประเภทเหมือนกันเมื่อก่อนคือสื่อประเภทที่ป้อนฉัน กับสื่อที่ฉันออกไปหาถูกไหมฮะสื่อประมาณป้อนฉันก็คือวิทยุหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับกับพวกบิลบอร์ดป้ายอะไรต่างๆที่มันพุ่ง พุ่งเข้าตาเราถูกไหมฮะกับสื่อที่เราออกไปหาก็คือหนังสือที่เราใช้แรงพลิก นะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าผู้รับสื่อของเราเป็นประเภทไหนบอกตรงๆตัวเองเป็นนักล่าสื่อ ไม่รอสื่อมาป้อนของที่ป้อนไม่ใช่ของที่เราต้องการ เราจะลงไปงมในอินเทอร์เน็ตแล้วหยิบของที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราเป็นนักคัดสื่อ ตัวเองมันก็เลยแต่เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังเห็นว่าเปิดให้ทีวีกล่อมอะไรก็ยังเป็นส่วนใหญ่อยู่เยอะ แต่เชื่อว่าพันธุ์ที่ล่าเนี่ยนะ ก็เริ่มเยอะขึ้นแต่เขาล่าอะไรเท่านั้นเองอะล่าคลิปหายากคลิปดูก่อนคลิปลบไม่รู้ล่าอะไรเท่านั้นเอง
ต้องขออนุญาตอาจารย์นะฮะผมมาจากเกาะสมุย ในฐานะที่ว่าพวกเราเป็นสื่อใหม่ ถือว่าเป็นสื่อใหม่รุ่นใหม่ทั้งหมด ตอนนี้เนี่ยจะมองว่ามีอยู่สองกลุ่มก็คือสื่อรุ่นเก่ากับสื่อรุ่นใหม่ ตอนนี้เนี่ยความอยู่รอดของสื่อรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควร อยากจะให้อาจารย์แนะนำว่าพวกเราเป็นรุ่นใหม่เนี่ยการที่เราจะอยู่รอด ตลอดรอดฝั่งไปเนี่ยขอคำแนะนำด้วยครับ
ส่วนตัวแล้วนะครับ มีคำพูดคำหนึ่ง ที่สักครู่พูดไปก็คือตามกระแส เราเป็นคนเล็กตามกระแส ในเชิงกลยุทธ์ จะเกิดเหรอ พูดกันตรงๆมันจะเป็นอย่างเดิมนะครับ ในศาสตร์ของกลยุทธ์เนี่ยถ้าผู้เล่นใหม่และเป็นผู้รายเล็กเนี่ยเราเรียกว่าต้องเป็นนักเขย่าสังคม
อืม
ต้องเป็นนักเขย่ากระดานก็เมื่อถ้าเราเล่นตามกระดานอย่างเดิม คนใหญ่คนชนะคนที่เล่นมาแล้วเนี่ยเคยเล่นสลาฟไหมครับ
อืม
ไพ่แบบสลาฟเนี่ย
อ่า
ที่แบบใครเป็นใครเป็นทาสใครเป็นสลาฟเนี่ยต้องเอามาให้คิงสองใบ
ใช่
แต่กฎกติกาตอนนี้มันต้องเอาตัวดีที่สุดมาให้คิงหกใบ คือคนแพ้ก็จะแพ้อยู่วันยังค่ำ นาทีนี้มันโหดมากเพราะต้นทุนมันไม่เท่ากันฐานคนดูไม่เท่ากันคำถามก็คือเราพยายามทำแบบเขาแต่แบบคนเล็กนี่มันจะเหลืออะไร นะครับนาทีนี้ก็คือว่าส่วนตัวนะครับ จุดยืนต้องชัด เล่าเรื่องให้ครบถ้วน เมืองนอกทีวีเองก็มีหลายช่อง นะครับพวกการ์ตูนก็การ์ตูนไป สิ่งต่างๆเกษตรก็เกษตรไปก็ทำให้มันคม จุดยืนของช่องต้องชัด ปัญหาก็คือทุกคนพยายามทำทุกอย่าง แล้วมันเลยกลายเป็นห้างสรรพสินค้าที่มีทุกอย่างเครื่องเขียนกีฬาชุดว่ายน้ำเครื่องแต่งหน้าแต่มีอย่างพอเราเป็นห้างเล็กก็มีอย่างละสามชิ้นอย่างเงี้ย
อืม
ใครจะมา เขาก็ไปห้างใหญ่ๆที่มันมีหลายๆชิ้นสิโดยเฉพาะค่าไปมันเกือบเท่าๆกันถูกไหมฮะแค่เปลี่ยนช่องเองอะ ช่องไหนก็ได้ใช่ไหมครับใครก็จะมาทางเล็ก แต่ ถ้าช่องเล็กเนี่ยมันต้องชัดเจนถ้าร้านร้านหนึ่งขายแต่เครื่องกีฬา ร้านร้านนึงขายแต่อาหารขายแต่อาหารชาวบ้านซะด้วยสิ ขายแต่อาหารชาวบ้านปากใต้ซะด้วยสิ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนาทีนี้เป็นนาทีของจุดยืนแล้วที่จะต้องชัดเจน นะครับแล้วเวลาจุดยืนที่ชัดเจนเราอาจจะได้ จำนวนคนดูไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาคิดถึงจุดยืนนี้เขาจะคิดถึงเรา ขนาดตัวเองทำแบบ คลื่นเกี่ยวกับสุขภาพอย่างรามารามาชาแนลอย่างเงี้ย จะให้ดูตลอดเวลาไหวเหรอมันรู้สึกป่วยมันดูมันจะไออ่ะถ้าดูตลอดเวลารู้สึกเราต้องเป็นโรคอะไรสักโรคแน่เลยเพราะฟังหมอบอกมาตลอด ใช่อะคือมันดูแล้วมันรู้สึกเราต้องไปตรวจสุขภาพอ่ะ คือมันมันไม่สามารถหมกมุ่นกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันจุดมันชัดมาก นะครับทำให้เขาคิดออกว่าจะมาหาเราเวลาไหนอันนั้นก็เพียงพอแล้วครับเพราะฉะนั้นเล็กๆเอาให้ชัด ดีกว่าดูไปปุ๊บแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเล่าอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นห้างขนาดเล็กพอพอนึกออกใช่ไหมครับ ถ้าแผนกกีฬาก็ใหญ่แล้วแล้วขายแต่เฉพาะกางเกงว่ายน้ำเลยไหม แต่มีกางเกงว่ายน้ำทุกสีเลยเห็นไหมเอาให้มันชัด นะครับ ศิลปะของการเป็นคนเล็กๆจุดยืนก็คือในขณะที่ฟ้ามันใหญ่ๆเนี่ยเราจะดูดาวดวงไหนล่ะ ดวงที่ เล็กแล้วอะนะมองไปเราก็อยากดูดาวพฤหัสใหญ่ๆหรือศุกร์ใกล้ๆชัดๆใช่ไหม เล็กมันต้องชัดนะ หรือทรงมันต้องแปลกอะใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เอาให้ชัดนะ แล้วความชัดนี่อยากจะบอกว่าเป็นเรื่องยากมากนะอย่าไปเบลอ เพราะเวลาเราเบลอเนี่ยนะครับเราจะค่อยๆบิดทีละองศาสององศาไม่ตรงไม่เป็นไร นะครับวันละองศาเนี่ย นะครับ ถัดไปหกเดือนเท่านั้นเองสามหกคูณสามสิบได้ร้อยแปดสิบเราจะพบว่าเราหันหน้าไปทางตรงกันข้ามแล้ว ในจากการเพี้ยนวันละหนึ่งองศาเท่านั้นเอง หกเดือน เราจะเป็นคนที่เราไม่อยากเป็นครับ เหมือนกัน ถ้าหกเดือนในขณะที่เราค่อยๆปรับวันละองศาเนี่ย ภายในหกเดือนเราจะเป็นคนที่เราอยากเป็น คืออย่างนี้คุณเดียวบอกสองชั่วโมงบอกเตรียมสไลด์ไม่ทันนะ แล้วแล้วไม่เคารพอาชีพจริงๆเป็นมนุษย์ที่มีสัญญากับตัวเองไม่ว่าไปไหนสไลด์ต้องสวยอะ คือนึกออกใช่ไหมเราเรามีจุดยืนอะ แล้วแล้วแบบมาสไลด์ก้มๆแก้มๆไม่คิดอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ แต่แต่แต่เตรียมไม่ทันจริงๆก็เลยบอกว่าเวลาเหลือเฟือแต่ตริมันมันสมองมันมีเท่านี้
ท้ายนี้ขอคำแนะนำ อาจารย์ในความเรา
ตัวอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ อันนี้เป็นขอคำแนะนำดีกว่าในฐานะที่พี่โกเป็นนักพัฒนาแบรนด์ถ้าสมมติว่าเราในฐานะนักข่าวเราเป็นแบรนด์ทุกคนเป็นแบรนด์หมดเลยตอนนี้เป็นแบรนด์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  เราจะมีวิธีการที่พัฒมีกลยุทธ์หรือมีวิธีการพัฒนาแบรนด์ของเราให้ ไปสู่คนดูยังไงดี
พัฒนานะเอาอย่างนี้ดีกว่านะพูดกันเป็นพี่กับน้องก็แล้วกันนะมีคำถามคำถามหนึ่งเมื่อประมาณ สิบเอ็ดปีที่แล้ว นะครับคุยกับน้องชายตัวเองนะครับคุยกับพลพลก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ดารามีแต่หน้าตาดีๆแล้วก็อายุน้อยลงทุกวัน แต่ละคนมีอายุงานสั้นลงทุกวัน เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้ว บวกกับกระแสซุบซิบนินทาด่าแบบเถียงกลับก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็แม่ก็บ่นเหลือเกินลูกไปทำอะไรมานะครับหนักสุดวันหนึ่งวันที่มีสึนามิ แล้วเราก็ขายอาหารกัน ตอนนี้ที่ขายอาหารนะคะ นะครับเอาเป็นว่าคนมาคุยแล้วก็บอกว่ามันไม่ไหวแล้วมันเป็นอาชีพที่อยู่ไม่ได้ เขาสามารถว่าเราแล้วแม่เพื่อนก็อ่านแม่ก็ไม่ค่อยอ่านหรอกซุบซิบนะครับแล้วแม่ก็บอกว่าลูกมันเกิดอะไรขึ้น ขี้เกียจอธิบายให้แม่ฟังแล้วอย่าว่าแต่แก้ตัวอธิบายกับสังคมอธิบายกับแม่ยังขี้เกียจเลย เราทำอาชีพอะไรดี พูดกันเล่นๆบอกไปขายข้าวไป แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาจะทำได้เหรอ ก็เลยบอกว่า หาความรักเจอไหมล่ะ ถ้าความรักจากการในการทำอาหารหาเจอเนี่ยทำได้ นะครับเขาบอกเฮ้ยเราคิดว่าอาหารเนี่ย มันทำให้คนอยู่บนโต๊ะร่วมกันอย่างมีความสุขอาหาร ต่างๆนานาเขาก็แจงออกมาได้เป็นยี่สิบสามสิบเขาบอกไปทำอาหารไป สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า ถ้าคิดอยากจะรวยอยากจะเกิดจากอาชีพเนี่ย เราจะดับก่อน แต่ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความรักมันจะทุ่มเท แล้วเขาก็ขวนขวายทำจานแล้วจานเล่าแบบต้นต้นต้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วกินได้บ้างกินไม่ได้บ้างก็ไปเรียนทำอาหารแล้วก็สอบได้ที่หนึ่งเกือบทุกอย่างขนมหวานของคาวไปเรื่อยๆจนได้เป็นตัวแทนโรงเรียนแล้วเขาบอก เมื่อก่อนต้องจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้เขาจ้างเราไปคือโรงเรียนสอนทำอาหาร มันเกิดขึ้นอย่างเดียวความรัก มันเป็นความรักระดับอาชีพ ว่าจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากสิ่งนี้ แล้วเขาก็เป็นจริงๆนะเป็นบ้าเป็นบอตอนนี้สงสัยอะไรโทรถามเขาได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคำถาม ที่ถามอยู่มีคำแนะนำอะไรบ้างก็คือ รักรักมันยังหมดหัวใจ รักแบบมืออาชีพ ไม่ใช่ทำเล่นๆครับ แล้วไม่ต้องห่วง ผลิตภัณฑ์จากความรักนะครับมันมีสาร X ซึ่งคนมองไม่ออก เวลานะทำเหมือนกับคนเลยข้างๆเหมือนกันเพี้ยเลยอะไม่อร่อยเขาทำแล้วเขารัก เขามีสารรักอยู่เขาใส่ลงไปแล้วคนกินแล้วมันมองไม่เห็นกลิ่นก็ไม่มี สีก็บอกไม่ได้ด้วยเออแต่มันอร่อยกว่า มันเป็นสาร X ครับ ที่ชื่อว่าความรักเพราะฉะนั้นรักเถอะแล้วสาร X จะอยู่ในนั้น นะครับ